สวัสดีครับชาวครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านครับวันนี้ผมเอาประเภทของการละเมิดกฎชุมชนครับมาฝากกันนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้าใจครับเพราะว่าบางคนเนี่ย เห็นคลิปบางคลิปที่เขาบอกว่ามันห้ามลงแต่ทำไมเขาเอาไปลงได้นะครับจะได้เข้าใจกันว่าทำไมนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะแบ่งการละเมิดกฎเนี่ยเป็น2ประเภทนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆครับประเภทแรกก็คือ ประเภทที่มันร้ายแรงครับเช่น คลิปโป๊เปลือยอนาจารพวกนี้นะครับพวก ความรุนแรงครับทารุณ พวกนี้ครับ เฟซบุ๊กเนี่ยเขาจะตั้งเรียกว่าตั้งอะไรตั้งระบบ AI ไว้ตรวจจับเนี่ยค่อนข้างจะเข้มมากครับ เวลาเราลงปุ๊บเนี่ยเขา ลบทันทีเลย แล้วก็คลิปพวกนี้เราจะไม่สามารถ ไปตามหา ลบทีหลังได้ครับเพราะเขาลบให้เราตั้งแต่เริ่มแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เป็นอีกประเภทหนึ่งประเภทที่2เนี่ยคือ ไม่ร้ายแรงเราสามารถลงได้อย่างเช่น บางคนเนี่ยไปดูดคลิปของคนอื่นมาลงครับ หลายคนจะ มือใหม่อ่ะอยากจะ ปั่นยอดใช่ไหมแล้วก็ไป ด้วยความไม่ทราบเราก็ไปดูดคลิปมาจาก แพลตฟอร์มนั้นแพลตฟอร์มนี้ครับ แล้วก็มาลงที่เฟซเราที่เพจเรา เราจะเห็นว่ามันลงได้ครับ ลงได้แต่ว่า เวลาเราไปเช็คหลังบ้านเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือน ว่าคลิปคุณละเมิด อะไรเขาเรียกว่าละเมิดลิขสิทธิ์เพราะว่าเหมือน ยังไงเหมือนกับว่ามันต้นฉบับเนี่ย มันมีอยู่ในแพลตฟอร์ม Facebook อยู่แล้วแต่ว่าเราเนี่ยไปโหลดมาตอนโหลดมาเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ จะมีข้อมูลอยู่ในไฟล์ นะครับเขาตรวจจับได้อยู่แล้วว่ามันเป็นอันที่สองที่ลง ไปในแพลตฟอร์มเขาจึงรู้ครับว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ต้นฉบับครับคุณถ้าเป็นเพจคุณก็อาจจะติดเรื่องของต้นฉบับน้อยก็อาจจะไม่สามารถ สร้างรายได้ได้ครับคำว่าไม่สามารถสร้างรายได้ได้ตอนนี้ก็คือณตอนที่คุณยังไม่ได้แก้ไขนะครับมันไม่ใช่ว่าต่อไปคุณจะ ไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ บางคนนี่คือตีความได้อย่างเดียวนะครับแต่คือจริงๆแล้วมันต้องพูดกันเป็น ขั้นตอนไปนะครับอย่าเอาไปเหมารวมถ้าเกิดตอนนี้คุณทำผิดกฎอยู่อ่ะมันแน่นอนคุณไม่สามารถ ทำให้มันสร้างรายได้ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสมมติว่าคุณเคลียร์เรียบร้อยอนาคตมันก็อาจจะได้ไม่ใช่ว่าตอนนี้ไม่ได้ตอนหน้าก็ไม่ได้ครับมันไม่มีอะไรแน่นอนครับ นะครับโอเคครับก็คือเนี่ยมันแบ่งเป็น2ประเภทประมาณนี้ครับ แล้วไอ้ประเภทที่2ที่ผมบอกว่า มันไม่รุนแรงเนี่ยครับมันจะทำให้ครีเอเตอร์ มือใหม่เนี่ย สับสนไงเพราะว่าเฮ้ยทำไมเขาลงได้ทำไมเราลงแล้วมันผิด อะไรประมาณนี้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดสมมติว่าคุณลงคลิปไปแล้ว แล้วมันนานเกินไปแล้วมันหายไปอ่ะ คุณใจเย็นๆนะครับรอไปสักชั่วโมงนึงก่อนถ้าเกิดมันไม่ขึ้นจริงๆเนี่ยแสดงว่ามันมีอะไรผิดปกติแล้ว คุณต้องไปเช็คแล้วว่าคลิปที่คุณลงไปเนี่ย มัน ไปผิดกฎอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดคุณ ไปลงซ้ำเนี่ยถ้าเกิดสมมติคลิปแรกจริงอ่ะสมมติคลิปแรก มันอาจจะเป็นการใส่ชุดว่ายน้ำนะครับ ซึ่งคุณอาจจะมองว่ามันไม่อนาจารแต่ AI มันบอกว่าอนาจารเนี่ย แล้วก็คุณไปลงซ้ำ นะครับคือคลิปแรกมันตีว่า อนาจารละคลิปที่สอง บอก เอ๊ะทำไมมันลงไม่ได้วะทำไมมัน เน็ตมันเป็นอะไรคุณไปลงซ้ำอีกมันเป็นผิดซ้ำสองมันโดนแจ้งเตือนสองรอบทับกันเนี่ย โทษมันจะยิ่งหนักขึ้นนะครับเหมือนคุณไม่ยอมรับเหมือนคุณ เขาเรียกอะไรกระด้างกระเดื่องอ่ะมันก็อันนี้ผมมันมาสับส่วนตัวนะครับแต่มันเหมือนว่า เขาแจ้งเตือนนะแต่คุณยังทำอีกประมาณนี้แจ้งเตือนนะแต่คุณยังทำอีก โทษมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆครับแล้วยิ่งคุณซ้ำซ้ำซ้ำมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะยิ่ง บางคนเนี่ยโดนปิดไปเลยนะโดนปิดเพจไปเลยโดนปิด เฟซไปเลยเพราะว่าข้อหาบางอย่างเนี่ยมันร้ายแรงแต่เราเนี่ยทำผิดโดยที่ไม่รู้อันนี้ก็ระวังครับเอามาฝากกัน